สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับ เกม Crystal of Atlan นะยังอยู่กันในเกม Crystal of Atlan กันอยู่นะฮะ ก็วันนี้ก็จะมา ดูกิจกรรม ตัวนี้นะ คอแลบหมัดเดียวทะลวงโลกนะฮะ เมื่อกี้ผมก็เข้าไปใช้ พลังงานและรอบหนึ่งนะฮะโดยการไปลง นรก ห้วงลึกนะฮะมาแล้ว มาดูกันว่ามันจะได้แต้ม ตรงนี้ไหม นี่นะฮะได้แต้มสัญญามา10 แต้มนะ เล่นรอบเดียวก็ได้ละนะฮะ เราก็จะ มาเปิดความทรงจำกันเลยนะฮะ ปั้ง ก็ได้รางวัล วันนี้ได้ คริสตัลอัมพันธ์ แล้วก็จะเป็น อีโมจิ โซนิกความเร็วเสียง ตื่นตระหนกอีโมจิยังไม่เคยใช้นะ แล้วก็ หีบ artifact ผู้บุกเบิก มันมีอะไรอ๋อนี่ไงได้รางวัล ของขวัญจากผู้บุกเบิกได้รับไอเทมหายาก เดี๋ยวก็ไปเปิดกันแล้วกัน นะฮะ ง่ายๆฮะ ภารกิจ ออกเดินทางสู่เส้นทางฮีโร่ เสร็จไปแล้ว ต่อมาก็จะเป็น ศึกตัดสินเจ้าจักรวาล วันนี้ทำได้อีกหนึ่งรอบนะ ก็จะมี ตาเจ้าจักรวาลมาเติมตรงนี้ นะ เติมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนเต็มหลอดก็จะได้รางวัลสุดท้ายนั่น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญยุติธรรม ไว้ใช้ในกิจกรรมใบอนุญาตฮีโร่นะ มันก็จะปลดล็อกเหมือนไปปลดล็อกพาร์ท แล้วก็อันนี้ สุ่มนะฮะ อุปกรณ์เป็นอุปกรณ์นะ อันนี้ก็จะเป็น วงจร รางวัลก็จะประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็น เหรียญทอง ไปจัดทีมกันดีกว่า จับคู่ไปเลย เตรียมพร้อมเข้าไป
Liquid rain shall cleanse all.
<laughs> เรียบร้อย มาเปลืองยาแท้ๆ
Settle this.
อ้าวเราโดนนี่หว่านึกว่าเรา <laughs> ใช้ skill โอ้โห โดนอีกแล้ว <laughs> ได้ของทองอีกแล้วนะ เหรียญยุติธรรมได้มา200เลย แล้วก็ ตาเจ้าจักรวาล15 รับรางวัลไปฮะ ใบอนุญาตฮีโร่ นี่อะไร เชนอสคือ อีโมจิ อันนี้กล่อง artifact ก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะ กับกิจกรรม คอลแลบหมัด เดียวทะลวงโลกนะฮะ เสร็จแล้ว ง่ายๆ ทำวันละนิดจำ นี่ เซตไหนเนี่ยก็ได้กางเกงมานะเมื่อกี้ เอา เป็นเซต นกไนติงเกล ขนเข้มนะ เซตเดียวกันปะ วีรบุรุษศักดิ์สิทธิ์คนละเรื่อง อันนี้ เอา เซตกษัตริย์ฟาโลดิน <laughs> คนละเซตกันเลยของทอง ค่อยเติบโตไปเรื่อยๆฮะ เอาละวันนี้ก็ จบไปแล้วนะฮะสำหรับกิจกรรม นะฮะคอลแลบหมัดเดียวทะลวงโลกนะ ทำวันละนิด ไปเรื่อยๆฮะ วันนี้ก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นะ วันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ